เขาบอกอยากมีแฟน
ฮะ
เขาบอกอยากมีแฟน
ใครพูดครับมองไม่เห็น
ยกมือมาครับรับผิดชอบด้วยครับ เพราะผมก็ไม่อยากพูดหรอกว่าจอนนี่เขาก็อยากมีแฟน
อยากมีแฟน
โสด เงียบเลยครับ เพื่อนของผมมาโสดนะ เด็กๆเฮ้ยอายให้เขาแป๊บนึงเขาอายมันเล่นมุกแบบนี้เขาอายนะอย่านะเขาเป็นคน sensitive นะ
ถือได้
เขาถึงร้องเพลงเพราะมากไง เขาแบบเป็นคนอินกับความรู้สึก มันร้องเพลงได้เพราะมาก
ขอบคุณครับ
ช่วงนี้มีแฟนไหม
อะไรนะ
มีแฟนไหมเราอ่ะ
ไม่ครับ
ไม่มี
อ๋อใช่
คือสำหรับคนไหนที่โสดอยู่นะครับ
ช่วงนี้ออกทัวร์กับ Mission 4
วันไหน
Mission 4ช่วงนี้พี่วอยชอบเล่น
มีใครโสดไหมครับ ผมบอกก่อนนะตอนนี้ผมกำลังจะเล็งหาแฟนแล้วนะผมไม่ได้จะถามเอาเล่นๆแล้วนะ ผมจะเอาจริงจังแล้วนะ
ชอบเล่นชอบออกตัวว่าเป็นโสดแล้วทุกคนชอบเลยฮะขอออกตัวบ้างฮะผมโสดครับ